ต่อไปนะคะนอสระอำนออำนำ คอสระอำคออำคำ นอสระไอนอไอในขออขอไม่โทข้อดออานอดานไม่โทด้านบอโอนอบน มออามา ตอแองงอแตงไม่เอกแต่ง ปอรออะปะ ยอโอคอโยนะคะคำที่หนึ่งเราคำว่ากัดนะคะ กอ อะดอกัด ต่อไปเราจะแต่งประโยคนะอะไรดีนะเอานี้ด้วยกัน ฉันถูกหมากัดนะคะอ้าวฉันค่ะมีสระเหมือนกันนะคะชอ อะ นอฉัน เสียงถอนะคะถอ อูกอถูก หอ มอ อาหมา คำนี้นะคะที่เราเลือกมานะคะคำว่ากัดค่ะ กอ อะดอกัด ฉันถูกหมากัดคำต่อไปคำว่ามัดนะคะ มอ อะดอมัด เอาเป็นแม่มัดผมนะคะ มอแอแม่ ไม้เอกแม่ มีคำว่ามัดนะคะมอ อะดอมัดคำว่าผมนะคะพอ โอลดรูปนะคะโอมอผม แม่มัดผมนะคะคำว่าอะไรคะคำว่าทับค่ะ ทอ อะ บอ ทับเอาเป็นน้องนะคะมีคำว่าน้องมั้งนะคะนอ อ งอนออย่าลืมไม่โทค่ะไม่โทน้อง นั่งค่ะนั่งก็มีสระนะคะนอ อะ งอ นั่งไม่เอกนั่ง คำว่าทับนะคะทอ อะ บอ ทับ ฉันชอ อะ นอฉัน น้องนั่งทับ ฉันสังเกตไหมคะเนี่ยเสียงอะ เสียงอะเสียงอะหมดนะคะเสียงอะที่มีตัวสะกดนะคืองอคือบอคือนอหนูนะคะ